วันนี้มารีวิวหนังเก่านะครับ เป็นหนังปี 2022 ที่ผมมีโอกาสได้ดูแล้วรู้สึกว่าเออมันสนุก มันดูมีอะไรดีนะครับ ชื่อเรื่องก็คือ Don't Worry Darling แปลเป็นไทยก็อารมณ์ประมาณว่าแบบไม่ต้องกังวลนะที่รัก ไม่ต้องห่วงนะที่รัก เดี๋ยวพี่จัดการเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่แฝงความ mystery หน่อยๆ มันมีความลึกลับ มีความซับซ้อนอยู่ในนั้น พอดูแล้วแบบ เฮ้ยเฮ้ยยังไงต่อ เฮ้ยยังไงต่อตลอดเวลานะครับ คือชอบเรื่องนี้มากนะครับ ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของแจ็คแล้วก็อลิสเนี่ยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านที่เป็นเหมือนบ้านในฝันอะเป็นหมู่บ้านเป็นทุกอย่างคือมันดูแบบสมบูรณ์แบบ perfect ไปหมด มันก็คือเหมือนเป็นบ้านแล้วก็เมืองในอุดมคติหมดเลยนะครับ หมู่บ้านหรือว่าเมืองเมืองนี้เนี่ยชื่อว่า Victory ครับ เป็น Victory Project ซึ่งมีทุกอย่างนะครับ แต่ว่าที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับ มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือทำงานบ้าน ดูแลสามี เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ หน้าที่สามีก็คือต้องออกไปทำงานทุกเช้า เวลาเดิมเป๊ะๆแล้วก็กลับเข้าบ้าน เวลาเดิมเป๊ะๆนะครับ คือหนังก็ให้เราเห็นนี่แหละว่าเออผู้หญิงก็ไม่ได้ทำอะไรทำงานบ้านแล้วก็ไปเรียนเต้นวอลเลย์แล้วก็เอาใจสามีแล้วก็มีอะไรกันแค่นั้น คือมันดูแบบ perfect สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่างนะครับ ส่วนผู้ชายเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเสาหลักของบ้านออกไปทำงานนะครับ ซึ่งอีเมืองเมืองนี้เนี่ยตั้งอยู่เรียกว่าตรงกลางทะเลทรายเลยนะ แต่ว่าข้างในหมู่บ้านเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับ มีต้นไม้เต็มไปหมดนะครับ บ้านก็คือสวยโมเดิร์นสุดๆเนาะมีเรียกว่ามีรถเมล์ประจำหมู่บ้านนะครับ มีรถประจำทาง คือมันดูทุกอย่างมันดูแบบเหมือนอยู่ในความฝันอะ It's like you are dreaming เหมือนแบบเรากำลังฝันหรือว่าหลับไหลอยู่เนาะ ซึ่งพอดูไปเรื่อยๆเนี่ยนางเอกเริ่มระแคะระคายละเอ้ยทำไมไข่ที่ฉันจะเอาใส่สเต็กเนี่ย เอ้ยทำไมไข่บีบแล้วมันมีแค่เปลือก อันนั้นคือเอะแรกนะครับ แล้วทีนี้นางเอกก็มักจะได้ยินเสียงเพลงหนึ่งเป็นเสียงฮัมเพลง แล้วนางก็จะติดฮัมเพลงนั้นอยู่ตลอดเวลา <laughs> จำไม่ได้ละ ก็เป็นเสียงฮัมเพลงที่แฟนนางชอบฮัมนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น เอาล่ะ เดี๋ยวจะสปอยเนื้อหาบางส่วน ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูกันแล้วเองนะครับ คือเหมือนมันเคยอยู่ใน Netflix ด้วยนะ แต่ว่าเหมือนเขาเอาออกแล้วอะก็ไปหาดูกันเอาแล้วกันนะครับ Don't Worry Darling ปี 2022 ก็ไปดูกันมาได้ หรือถ้าอยากจะฟังรีวิวแล้วก็มีสปอยนิดหน่อยเนี่ย ก็ฟังมันต่อได้